มาครับวันนี้จะมาทำปูดองส้มตำกัน จะมาสอนวิธีทำแบบง่ายๆ นี่ เตรียมกระปุก ล้างปูให้สะอาดสะอาด อ่ะ อันนี้ล้างแล้ว ปูล้างแล้วเรียบร้อย ใส่กระปุก นี่ใส่กระปุก ปูดองสดๆ ได้มาเมื่อเช้า อืม เต็มไหมเนี่ย อืม เยอะ เยอะเกิน มาครับ ปูดองวิธีทำ บีบน้ำปลาใส่ ให้ท่วมท่วม บีบน้ำปลาใส่ปู ให้ท่วมท่วม เฮ้ปูสดๆ เดี๋ยว เดี๋ยวว่าบาปกันเด้อ เสร็จ ใส่เกลือ ใส่เกลือนิดหน่อย ไม่ให้มันเค็ม เดี๋ยวมันจะเค็มมาก ใส่เกลือเยอะ ใส่น้ำตาล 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 สามช้อน ให้มันกลมกล่อม แล้วก็บีบน้ำปลาใส่เพิ่ม ใส่จนท่วมนะครับ บีบจนท่วม ปู บีบจนท่วมแล้วก็คนให้เข้ากัน หมด คนปูให้เข้ากัน ง่ายๆครับ มีน้ำปลา ปู ใส่เกลือนิดหน่อย ใส่น้ำตาลสามช้อน แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ โอเค ปิดฝา ฝาอยู่ไหนเอ่ย เสร็จครับแค่นี้แหละ ฝาเก็บ ที่เหลือ เอาไปทอด